นี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มสมาชิกในกลุ่มนะของ Facebook โดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นนะเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google นะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ตามนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกลิงก์แรกเลยก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครนะคะที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอเนาะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะเราแปะลิงก์มาให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยวันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดคนเข้ากลุ่มใน Facebook นะก็เลือกไปที่ Facebook นะคะจากนั้นให้ไปเลือกที่หมวดหมู่นะเป็นเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะเมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ของกลุ่มนะ แล้วก็นำไปวาง จากนั้นให้เลือกจำนวนนะคะ ก็คือขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะ สูงสุดเท่าไหร่เอ่ย สูงสุดก็คือ ห้าล้านเลยนะคะ ใครจะ ตั้งห้าล้านก็ได้นะ อ่ะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ สี่ บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยเนาะยอดคนนะของของเรานะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ครบนะคะ เราต้องรอให้ออเดอร์เราได้ run ออเดอร์ไปมากกว่านี้ก่อนนะคะ ต้องใช้เวลามานิดนึงนะ ถ้ามันช้าก็อย่าเพิ่งไปไอ้นี่มันนะคะ